อรุณสวัสดิ์และยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับกับดวงประจำวันที่จะมารายงานตัวในทุกๆวันแบบนี้เช่นเคยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะใครที่เข้ามาฟังแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ไว้ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดวงรายวันกับดูดวงโหราปัณยิ้มในวันนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วโปรดรับฟังและรับชมกันได้เลยครับวันนี้คุณหนึ่งมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นนะครับและจะมีปัญหากับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้คนหนึ่งนั้นวุ่นวายเหนื่อยใจหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจนะครับขอให้มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เพียงเครื่องประดับสีดำหรือฟ้าน้ำเงินใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วชี้หรือนิ้วก้อยตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านนะครับจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับวันนี้คุณสองมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากลาภปากลาภลอยหรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้และจะมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่าเข้ามาทำให้สบายอกสบายใจมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้วันนี้นะครับเป็นวันที่สบายใจดีของคุณสองเลยล่ะครับวันนี้คุณสามมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นและจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสามรับผิดชอบขอให้ระมัดระวังดีๆเลยนะครับรวมไปถึงปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ลงตัวขอให้ระมัดระวังดีๆเช่นเดียวกันเคล็ดลับนะครับใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำใส่เครื่องประดับสีเหลืองหรือดำเช่นเดียวกันใส่แหวนนิ้วชี้หรือนิ้วกลางใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับวันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสี่รับผิดชอบนั้นจะผ่านราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับหากมีปัญหาก็จะผ่านราบรื่นไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงความรักก็จะราบรื่นและลงตัวขึ้นนะครับและมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากรับปากรับรอยหรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้วันนี้รวมไปถึงมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้ด้วยครับหากคุณสี่นะครับปล่อยวางในเรื่องที่กังวลอยู่ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆสำหรับคุณสี่เลยละครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนนะครับคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่านะครับจะนำปัญหามาให้คุณห้าทำให้คุณห้านั้นหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งและจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณห้ารับผิดชอบขอให้ระมัดระวังดีๆนะครับรวมไปถึงปัญหากับคนรักความรักไม่ลงตัวด้วยเช่นเดียวกันขอให้มีสติเยอะๆนะครับคุณห้าเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วกลางนิ้วชี้นำเกลือวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้บริวารคนรักหุ้นส่วนลูกหลานลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือคนที่ตำแหน่งน้อยกว่านะครับเข้ามาทำให้คุณหกนั้นสบายใจมีเสียงหัวเราะมาให้อารมณ์ดีสบายอกสบายใจอาจจะมีเรื่องอาหารการกินหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยนะครับรวมไปถึงการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณหกรับผิดชอบนั้นจะราบรื่นไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับรวมไปถึงความรักจะราบรื่นและลงตัวขึ้นอีกด้วยถือว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณหกเลยครับ วันนี้คุณเจ็ดจะวุ่นวายมากๆนะครับกับคนรอบข้างคนรอบตัวลูกหลานบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้ทำให้คุณเจ็ดนั้นเครียดหงุดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งใจร้อนขอให้คุณเจ็ดมีสติไว้นะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำน้ำเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีดำน้ำเงินฟ้าใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วชี้จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณแปดจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆนะครับกับคนรอบข้างคนรอบกายลูกหลานบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่านะครับจะทำให้มีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณแปดเลยละครับ วันนี้คุณเก้านะฮะจะวุ่นวายมากๆนะครับกับคนรอบตัวผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่านะครับเข้ามาทำให้วุ่นวายเหนื่อยใจหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจขอให้มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำใส่เครื่องประดับสีเหลืองหรือดำใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณศูนย์นะครับจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆนะครับกับคนรอบข้างคนรอบตัวผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่านะครับแต่ก็จะเข้ามาทำให้มีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณศูนย์เลยละครับ